สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่หมอ Bearduang นะคะ จะมาดูดวงให้ทุกคนกันนะคะ โดยที่วันนี้จะเป็นหัวข้อที่ทุกๆคนนะคะ หรือว่าหลายๆคนเนี่ย เข้ามาถามพี่หมอนะคะ ในโปรดูส่วนตัวกันหลายคนเลยนะคะ พี่หมอก็เลยอยากที่จะมาดูนะคะ เป็นภาพรวมนะคะ แนวโน้มให้กับคนที่เข้ามาดูหรือสนใจคลิปวิดีโอนี้นะคะโดยที่วันนี้จะเป็นในหัวข้อนะคะเขายังรักเราและคิดถึงเราอยู่หรือเปล่านะคะ พี่หมอจะเปิดดูให้แต่ละกองเนาะนะใครรู้สึกดึงดูดกับกองไหนมากที่สุดก็อาจจะเป็นคำตอบของเราก็ได้นะคะ หรือถ้าฟังแล้วไม่ใช่ก็แสดงว่าอาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณนะคะ โดยที่วันนี้มี3กองให้เลือกด้วยกันนะ มีกองที่1นะคะ อาจจะเป็นกองที่นี้นะคะ กองที่2เป็นสีดำนะคะ กองที่3เป็นน้องแมวนะคะ พี่หมอให้เวลาเราเลือกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองที่1ได้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กองแรกนะคะ กองที่1ก่อนเลยนะคะ ว่า เขานะคะ คนที่เราเนี่ยคิดถึงเขาอยู่นะคะ คนที่กำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่า คนคุยเก่า คนที่เคยมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ ในส่วนแรกขอเปิดก่อนเลยนะคะ ทั้งหมด6ใบค่ะ ว่าเขายังรักเราอยู่ไหมนะคะ เขายังรักเรา อยากรู้ว่าเขายังรักเราอยู่ไหม6ใบนะคะ เขายังรักเราไหมเนี่ยนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น The Lover นะคะ ขึ้นมาชัดเจนมาก The Lovers ใบที่2เป็น9ถ้วย ใบที่3เป็น8เหรียญนะคะ ใบที่4เป็น Page of Cup นะ เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ใบ แล้วก็มี7ถ้วย แล้วก็3ไม้นะคะ คำตอบของไพ่ที่สื่อขึ้นมานะคะ บอกว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้เราอยู่แน่นอนค่ะนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Lover ขึ้นมาและ9ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้ ยังมีความรู้สึก อ่อนไหวหวั่นไหวกับเราอยู่ แล้วก็ยังนึกถึงอยู่บ่อยๆด้วยนะคะ มันเหมือนกับเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ของเราต่อไป เพราะว่าเขาอะยังรักเราอยู่ ยังมีความผูกพันนะคะ เหมือนภาพใบเนี้ย เหมือนยังคอยดู ยังคอยส่อง หรือว่ายังคอยแบบ เป็นห่วงเราอยู่อะนะคะ เขาก็หวังว่าอนาคตน่ะนะ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย อาจจะไปต่อกันได้ หรือว่าอาจจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ขึ้นไพ่3ไม้ก็คือการไปต่อในความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ยังอยากที่จะ ยังคิดนะคะ เป็นความคิดของเขาเฉยๆนะ เป็นความคิดที่อยากจะลองกลับมาคุย ปรับความเข้าใจ นะคะ อยากที่จะกลับมาเรียนรู้กันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ว่ามัน อย่างที่เขายังรู้สึกเนี่ย มันยังจะไปต่อกันได้ไหมนะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนที่2นะคะ พี่หมอจะดูให้ว่าเขายังคิดถึงเราไหม ขอชัดๆเลยนะคะ น้องไพ่นะคะ เขายังคิดถึงเราหรือเปล่านะคะ3ใบ โอเค ใบที่1ขึ้นเป็น7ไม้นะคะ ใบที่2เขายังถือนะคะ ยังถือไว้อยู่เลยนะคะ ยังถือความรู้สึก ยังถือความสัมพันธ์ของเรานะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่ The Fool นะ มองว่าเขาอะยังรู้สึกดีๆกับเราและยังคิดถึงเราอยู่นะคะ โดยเฉพาะไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ แปลว่าอะไร แปลว่าการที่เขานะคะยังยึดติดนะคะ หรือว่ายังก้มมองเหรียญ ก็คืออันนี้นะคะ ผู้หญิงก็จะแทนเป็นตัวแทนของเขา แล้วก็เหรียญคือตัวเรานะคะ เขายังก้มมองยังคอยคิดถึงอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าขึ้นไพ่The Fool ขึ้นมาคือเขาอาจจะ พอที่จะทำใจได้แล้ว หรือว่าพอที่จะ ความรู้สึกจะเริ่มโอเคขึ้นกว่าแต่ก่อน นะคะ แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ยังอยากที่จะลองกลับมา return เนาะ อยากที่จะลองกลับมาเป็นความสัมพันธ์นะคะ อาจจะกลับมาคุยกันเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ เพราะว่า The Fool กับสามไม้อะนะคะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันตรงที่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จริงจังเหมือนเดิม แบบว่าอาจจะไม่ได้แบบกลับมาปุ๊บ ฉันขอแบบคืนดีนะ ฉันขอกลับมาคบเลยอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่แนวนี้ อาจจะเป็นแบบ งั้นเดี๋ยวเราลองคุยกันนะคะ ลองปรับความเข้าใจแบบสบายๆไปก่อนนะคะ ว่าเราไปต่อกันได้ไหมนะคะ ไว้ถ้าเกิดเราไปต่อกันได้เนี่ย ก็จะค่อยๆฟื้นความสัมพันธ์เรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็กลับมา return รักกันเหมือนเดิมได้นะคะ มองว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ มีโอกาสที่เราจะได้กลับมาคุยกันปรับความเข้าใจกันค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเข้าหาก่อน หรืออาจจะต้องมีคนกลางที่ช่วยคุยให้นะคะ ความสัมพันธ์ของเราถึงจะเดินหน้าต่อไปได้ เพราะว่าตอนนี้อาจจะแบบต่างคนต่างนิ่ง หรือต่างคนดูไม่ค่อยชัดเจนนะคะ โอเค ก็กองที่1ก็จะประมาณนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวพี่หมอไปต่อกันที่กองที่2นะ มาต่อกันที่กองที่2นะคะ โดยที่พี่หมอจะดูให้ก่อนเลยว่าตัวเขานะคะ ยังรักเราอยู่หรือเปล่านะคะ ขอให้ไพ่บอกชัดๆมาเลยนะคะ ว่าเขายังรักเราอยู่ไหมนะคะ คนที่เรานึกถึง คนที่เคยรู้สึกนะคะ คนที่เคยห่วงใยกัน หรือเคยคบกัน คนคุยกันก่อนก็ได้นะคะ โอเค เขายังรักเราอยู่ไหมนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เขายังรักเราอยู่ไหม โอเค ใบที่1ค่ะ ขึ้นไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ ใบที่2จ้า เป็น6ดาบนะคะ ใบที่3เป็น2ถ้วยนะคะ โอ้โห ค่อนข้างชัดนะ พลังงานของกองที่2เนี่ยนะคะ แล้วก็ยังขึ้นไพ่1ถ้วยมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็น The Moon และใบสุดท้ายค่ะ 9ดาบนะคะ แปลว่าอะไรนะคะ ไพ่สื่อพลังงานขึ้นมาชัดเจนว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้เราอยู่ค่ะนะคะ โดยเฉพาะขึ้น2ใบนี้ขึ้นมานะคะ คือไพ่ เป็น6ดาบแล้วก็2ถ้วยนะคะ การที่ขึ้นไพ่6ดาบและ2ถ้วยคือการที่เขาพยายาม ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรักให้เราอยู่นะคะยังมีความผูกพันและความรู้สึกดีๆ แล้วก็ขึ้นไพ่6ดาบ คือการที่แบบ ขอยืดเวลาไปก่อน หรือการที่เขาอะยัง move on จากเราไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ ยังมีการที่คิดถึงอยู่บ่อยๆ ยังอยากที่จะแบบยังใจลึกๆอะยังอยากไปต่อกับเราอยู่นะคะ เพราะว่ายังขึ้นไพ่ความกังวลนะคะ ความเครียดอยู่นะคะ มันเหมือนกับจริงๆแล้วเขาอะไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์แบบนี้กับเราไปนะคะ แต่ด้วยอาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้ ขึ้นไพ่ The Fool คือความเป็นแบบอิสระของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีความอยากที่จะชิลๆยังไม่อยากที่จะ ชัดเจนหรือพัฒนาให้มันแบบไปต่อกันได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ มันเหมือนมันมีเหตุติดขัดทำให้แบบ ถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างยังมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ว่ามันก็มีเหตุที่ยังไปต่อกันไม่ได้นะคะ แต่ด้วย คำถามที่เปิดขึ้นมาว่าเขายังรักเราอยู่ไหม มองว่ายังรักอยู่แน่นอนค่ะ ยังมีความเนี่ยยังกังวลอยู่เลย ยัง move on ไม่ได้เลยนะคะ ยังออกแนวลังเลด้วยซ้ำว่าจะกลับมาดีไหม เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยนะคะ มันยังติดอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดอ่ะยังไม่สามารถเริ่มต้น กับใครคนใหม่ หรือความรักครั้งใหม่ได้อย่างเต็มร้อยนะคะ ยังเหมือนยังมีเราไปอยู่ในใจเขาอยู่ตลอดอ่ะมันยังทำให้ ไม่รู้ว่าเขาจะแบบ จะต้องไปต่อยังไงนะคะ โอเค เรามาดูต่อกันในส่วนที่2ว่าเขาคิดถึงเราไหมนะคะ ขอ3ใบเขาคิดถึงเราหรือเปล่า อีก1ใบค่ะ เขาคิดถึงเราไหม จากความรู้สึก ที่เกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าเนี่ยขึ้นไพ่ The Tower นะคะ อาจเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ๆก็ห่างกันไปแบบ ไม่ทันได้คิดหรือว่าไม่ทันได้เตรียมใจนะคะ ขึ้นไพ่ King of Cups คิดถึงอยู่แน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่10ดาบนะ มันเหมือนหลายๆเรื่องที่เข้ามาประดังประเดในช่วงนั้นนะคะทำให้ เนี่ยเขายังคิดอยู่นะคะ King of Cups แปลว่ามันเหมือนกับเขาอะยังคอยคิดวนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องของเราความสัมพันธ์ของเรา การที่เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะ แต่ว่าขึ้นไพ่แบบ ความกังวลความอันเนี้ย ก็คือประมาณว่าใจนึงอะเขายังรักอยู่แหละนะคะเขายังรักอยู่แน่นอน แต่อีกใจหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเราจะต้องกลับมายังไง หรือการที่จะได้กลับมาคุยกันคืนดีกันเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ อาจจะเขากลัวว่าเนี่ยการที่กลับมา ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่เราทั้งสองคนต้องการนะคะ เขาก็เลยอาจจะเป็นความคิดซะมากกว่า ยังคิดอยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่อยากจะกลับมาอย่างชัดเจนนะคะ อาจจะต้องพิสูจน์อะไรบางอย่างให้ทั้งสองฝ่ายได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีของกันและกันนะคะ เพราะว่า เนี่ยขึ้นไพ่ชัดมากนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในเคสที่พี่หมอดูเนี่ยก็คือ เขาอะยังรักยังใส่ใจยังห่วงใยแต่อาจจะไม่คิดที่จะกลับมาเพราะว่ากลัวว่าความสัมพันธ์ของเราอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะคุยกันแล้วจะยิ่งไปกันใหญ่หรือเปล่านะคะ โอเคก็สำหรับ คนที่เลือกไพ่กองนี้ก็จะเป็นคำทำนายประมาณนี้นะคะ ไว้เดี๋ยวพี่หมอไปต่อกันที่กองที่3นะโอเค มาต่อกันที่กองที่3นะคะว่า คนที่เรากำลังนึกถึงอยู่คิดถึงอยู่อาจจะเป็นคนรักเก่าคนคุยเก่าคนที่เคยมีความรู้สึกให้กันเขายังรักเราอยู่ไหมนะคะ เรามาดูกัน ขอขึ้น6ใบก่อนนะคะเพื่อที่จะดูว่าเขายังรักเราอยู่ไหม ใบที่1 2 3เขายังรักเราอยู่ไหมนะคะ มา เรามาดูที่ใบแรกกันเลยว่าขึ้นเป็นไพ่8ถ้วยนะคะเป็นไพ่หันหลังไพ่หันหลังให้ใบที่2 10ไม้นะคะ ค่อนข้างเหนื่อยหนัก ใบที่3 The Hangman นะคะเป็นเหมือน มัดข้อเท้าแล้วก็เหมือนห้อยหัวลงมาใบที่4เป็น4ไม้นะคะใบที่5 9เหรียญและใบที่6คือ8เหรียญนะคะคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะมองว่า เขายังรักเราอยู่ไหมนะคะมองว่าจริงๆอ่ะเขายังมีความรักหรือความรู้สึกดีๆให้เราอยู่เพราะว่าขึ้นไพ่ความรู้สึกที่เขาเต็มเปี่ยมที่มอบให้เรานะคะแต่ ขึ้นมา3ใบแรกคือมันเหมือนความสัมพันธ์ของเราอ่ะเราอดทนกันมาพอสมควรแล้วนะเราอดทนกันมามากเลยนะคะที่จะต้องปรับตัวปรับความเข้าใจหากันพยายามแล้วแต่ว่าอาจจะ ไลฟ์สไตล์หรือว่านิสัยที่เราค่อนข้างต่างกันด้วยเวลาหรือระยะทางอะไรก็ตามแต่นะคะก็จะขึ้นมาว่าเหมือนต่างฝ่ายต่างเหนื่อยอะนะก็เลยทำให้ด้วยเวลาที่เราห่างกันมาสักระยะนะคะ มันเหมือนกับพอคบกันไปนะคะแล้วก็เลิกกันไปทำให้รู้สึกว่าอิ่มตัวกับความสัมพันธ์อิ่มตัวกับความรู้สึกที่เราจะต้องคอยปรับหากันนะคะเขาก็เลยมองว่าเราอาจจะเหมาะกับการเป็นเพื่อนพี่น้องกันนะคะหรือเปล่าถึงจะดีกว่านะคะเพราะเหมือนกับพออยู่ด้วยกันอ่ะจะไม่ค่อยมีอิสระหรือว่าหลายๆอย่างคืออาจจะไปด้วยกันได้ไม่ค่อยตรงกันอ่ะนะคะความคิดไม่ค่อยตรงกันก็ได้นะคะเหมือนคนนึงคิดอย่างนึงอีกคนนึงคิดอย่างนึงแล้วก็เหมือนคนนึงต้องการอิสระแต่อีกคนนึงเป็นความหวังดีแต่อาจจะไปจุกจิกหรือเปล่าสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งประมาณนี้นะคะทำให้กลายเป็นความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าเป็นความผูกพันมากกว่าเป็นความผูกพันที่เขายังตัดไม่ขาดนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะเคสที่มาดูกับพี่หมอเนี่ยคนที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะเขาอะจะมีความรู้สึกก็คือยังผูกพันอยู่ยังคอยนึกถึงอยู่ยังมีความรู้สึกดีให้อยู่แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรู้สึกเชิงคนรักไปแล้ว เขามองว่าเนี่ยการที่เรา มีระยะห่างกันสักหน่อยนึงนะคะ หรือมีการลดสถานะลงสักหน่อย จะดีกับเราทั้งสองฝ่ายมากกว่านะคะ เหมือนเขามองว่าเอาเวลาของเราสองคนอะไปโฟกัสกับอนาคต สิ่งที่อยากทำหรือว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีโลกส่วนตัว มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ทำให้การที่เราห่างกันมาออกมาแบบเนี้ยจะดีกับความสัมพันธ์ของเรามากกว่า อนาคตค่อยว่ากันนะคะ ประมาณนี้ ถ้าถามว่าตอนนี้เขายังรักเราอยู่ไหม มองว่าจะไม่ได้รักในเชิงคนรักนะคะ แต่ว่าจะเป็น เชิงความหวังดี แล้วก็ยังอยากที่จะช่วยเหลือ หรือมีอะไรก็คือคุยกันได้ แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะกลับมาเหมือนเดิม หรือกลับมาปรับความเข้าใจเพื่อที่จะกลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะ มองว่า ในตัวเขาแล้วเนี่ย เขายังไม่พร้อมในส่วนนี้นะคะ เขามองว่าการที่เป็นแบบเนี้ยนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อน จะดีกับความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มากกว่านะ แล้วก็เรามาดูต่อส่วนที่2นะคะว่าเขา คิดถึงเราไหมนะคะ เขาคิดถึงเราหรือเปล่า แอบส่องบ้างไหมเนี่ยนะคะ ใบที่1ค่ะ เป็น Knight of Cup เป็นอัศวินถ้วยนะคะ เป็น เด็กดาบ แล้วก็เป็น7เหรียญนะคะ มองว่ายังส่องอยู่แน่นอนค่ะนะ ยังเป็นความห่วงนะคะ ขึ้นไพ่อัศวินถ้วยขึ้นมา แล้วก็7เหรียญอะเป็นการเฝ้ามองอย่างนิ่งๆ อย่างที่ไม่แสดงออกนะคะ เหมือน ดูภายนอกอะเขาอาจจะ มันดูไม่สนใจเราเลยอะดูไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยมีความรู้สึกนะคะ เพราะว่าเนี่ยขึ้นไพ่เด็กดาบมาเหมือนกับการแสดงออกจะเป็นอีกแบบนึงแต่ใจลึกๆของเขาอะยังมีความอ่อนไหว หรือยังมีความที่แบบยังลืมไม่ได้อะยังอยากที่จะ คอยดูแลแต่ขออยู่ห่างๆละกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยจะขึ้นมาพลังงานภาพรวมของไพ่ก็จะประมาณนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ในส่วนที่ว่า หากเราอ่ะจะได้อยากกลับมาคุยกันอ่ะนะคะ แนะนำว่าคุยกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ให้เขาแบบสบายใจก่อน แล้วก็ค่อยๆ ปรับหากันทีละนิดดีกว่าการที่แบบ กลับมาหากลับมาคบเลยสิอะไรเงี้ยมองว่าเขาอ่ะจะมีกำแพงพอสมควร แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะ กลับมาดีกันได้คุยกันได้เหมือนเดิมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะไพ่ก็จะขึ้นมาคำทำนายประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้พี่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า